สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สเรียนออนไลน์ ขายออนไลน์สปปลาวนะครับ แนะนำตัวก่อนผมน้ำพองนะครับ วันนี้เราจะมาเริ่มกันที่หัวข้อนี้นะครับ สิ่งที่ต้องรู้ก่อนที่เราจะไปขายออนไลน์ลาว ออนไลน์ลาวเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่หลายคนคิดนะครับ การขนส่งทุกวันนี้เนี่ยมันง่ายแล้วนะฮะเราสามารถฝากคลังสินค้าแล้วให้เขาส่งให้ได้เลยที่ลาวเนาะอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา อันดับแรกเราไปดูเลยว่า สินค้าอะไรเนี่ยที่มันขายดีแล้วก็สินค้าเราเนี่ยมันขายได้ไหมนะครับอ่ะสินค้าขายดีนะครับผมมันก็จะอยู่ในสี่หมวดหมู่นี้นะครับ ก็คือหนึ่งเลยก็คือสินค้าที่เรามีความรู้ในตัวสินค้า ถามว่าทำไมเราต้องมีความรู้ในตัวสินค้านั้น ก็เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าถามนะครับ ลูกค้าจะเชื่อเรา เพราะว่าเราสามารถตอบคำถามลูกค้าได้ทุกคำถาม มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถขายสินค้าได้ง่ายขึ้น อันนี้คือเรื่องจริงเลยจากประสบการณ์โดยตรง เพราะลูกค้าคนลาวเนี่ยเขาชอบถามเยอะเนาะ แล้วก็เวลาเราคุยกับลูกค้าเนี่ย ลูกค้าเขาจะคุยเป็นภาษาลาว เขาจะพิมพ์ภาษาลาวมา บางคนก็พิมพ์ภาษาไทยนะครับ แต่ก็จะพิมพ์แบบผิดๆถูกๆเนาะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถตอบกลับเป็นภาษาไทยได้เลย ลูกค้าลาวเนี่ยกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอ่านภาษาไทยรู้เรื่องทั้งหมดนะครับ แล้วก็สินค้านะครับที่ขายดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือสินค้าประเภทเทคโนโลยี คนลาวเนี่ยเขาจะชอบเทคโนโลยีอะไรที่ดูใหม่ๆ สินค้าที่แบบว่าดูแล้วรู้สึกแบบว้าวอะไรอย่างนี้อ่าอย่างเช่นอ่าพวกสินค้าที่เราสามารถนำเข้าได้จากจีนเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าสินค้าเรานำเข้าจากจีนเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราทำกล่องใหม่ให้เป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานเนี่ยให้ทำเป็นภาษาไทย เพราะว่าลูกค้ามันเป็นการเรียกความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า ถ้าลูกค้าเห็นตัวหนังสือจีนบนกล่องสินค้าเนี่ยโอกาสที่จะโดนปฏิเสธรับเนี่ยมีสูงนะครับ เพราะว่าลูกค้าเขาไม่มั่นใจในสินค้าจีนเนาะ เออแล้วก็สินค้าอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็เป็นสินค้าประเภทอาหาร อาหารเนี่ยก็จะเป็นพวกอาหารแห้ง อาจจะเป็นอาหารทะเลแห้ง น้ำพริกอะไรพวกนี้ แต่ว่าด้วยการที่ต้นทุนค่าขนส่งเนี่ยมันจะสูงนิดนึง เราจึงจำเป็นจะต้องขายที่มันเป็นเซตนะครับ เราเน้นขายเป็นเซตที่ลาวนะฮะ แล้วก็อีกสินค้าประเภทหนึ่งก็คือประเภทเครื่องสำอาง ในการที่เราขายเครื่องสำอางในลาว ผมจะบอกว่าเราต้องใช้คุณสมบัติแบบให้มันออกเว่อร์ๆนิดนึง ถ้าเราเขียนคอนเทนต์เป็นภาษาลาวได้เนี่ย หรือว่าเราสามารถให้บริษัทขนส่งที่เราส่งสินค้าน่ะเขาแปลภาษาลาวให้ แล้วเรามาทำคอนเทนต์ Facebook จะไม่บล็อกคำต้องห้ามที่เขียนเป็นภาษาลาว ซึ่งเราสามารถเขียนคอนเทนต์ได้แบบ เอาให้มันออกเว่อร์ๆไปหน่อยนึง ใช่ เราเขียนแบบธรรมดานี่ไม่ได้ เพราะว่าลูกค้าลาวเนี่ยเขาชอบความที่แบบ เฮ้ยเวอร์ ความอลังการอะไรแบบนี้เนาะ เราจะต้องทำพูดให้ อันนี้ไม่ได้ว่าให้หลอกลูกค้านะ คือเราพูดให้มันคุณสมบัตินี้ให้มันดูแบบ ค่อนข้างที่จะเกินจริงไปนิดนึง ลูกค้าลาวนะจะชอบ ถ้าพูดแบบตรงๆนะลูกค้าจะไม่ชอบนะฮะ ส่วนเรื่องการขนส่งนะครับ การขนส่งเนี่ยมันมีวิธีการขนส่งแบบนี้คือหนึ่ง ส่งจากร้านของเราเนี่ยส่งจากที่อยู่ของเราเนี่ยนะครับ ส่งที่อยู่ของเรา แล้วเขาจะมีบริษัทขนส่งของเรานะที่ที่เขาแบบว่าให้ให้ให้ผู้บริการขนส่งที่หนองคายเนี่ย ส่งไปให้ที่คลังสินค้า คือเราต้องเช่าคลังสินค้า เนี่ยเราต้องเช่าคลังสินค้าไว้ที่นครหลวงเวียงจันทร์นะครับเช่าสินค้าไว้นครหลวงเวียงจันทร์แล้วไอ้คลังสินค้าตรงเนี้ยน่ะเขาจะกระจายส่งให้กับลูกค้าทั้งที่อยู่ต่างจังหวัดของลาวแล้วก็อยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์ซึ่งการที่ของจะไปถึงคลังสินค้าเนี่ยผู้ให้บริการคลังสินค้าเนี่ยเขาจะให้ที่อยู่ที่หนองคายมานะครับตรงนี้ ที่อยู่ที่หนองคายเราก็ส่งของไปให้ที่หนองคายนี่นะครับคือเวลาเราส่งไปเนี่ยให้เราส่งไปเป็นล็อตเนาะให้เราส่งไปเป็นล็อต ส่งไปที่หนองคาย แล้วผู้ให้บริการขนส่งที่หนองคายเนี่ยเขาจะนำสินค้าแล้วเนี่ยไปเข้าคลังสินค้าที่นครหลวงเวียงจันทร์เอง ซึ่งมันก็จะมีผู้ให้บริการหลายเจ้าเดี๋ยวผมจะแนะนำ ผู้ให้บริการหลักๆนะครับที่ ผมไปใช้บริการแล้วและผมก็ยังใช้อยู่นะแล้วรู้สึกว่า มีมาตรฐานที่สุดแล้วก็ไม่โดนโกงนะครับ นี่นะครับผู้ให้บริการขนส่งมีอยู่สองเจ้านะครับที่หลักๆเลยในลาวก็คือ Minso Express แล้วก็ Deligo สองเจ้านี้จะเป็นผู้ให้บริการขนส่งรายใหญ่ที่สุดในสปป.ลาว ที่เป็นคลังสินค้านะครับ ก็คืออความแตกต่างก็คือไอไอเดลิโกเนี่ยเป็นของคนไทยมินโซเนี่ยเป็นของคนลาวนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายในการขนส่งเนี่ย รวมๆแล้วทั้งทุกอย่าง พอๆกันแต่ว่าในการค่าค่าเช่าคลังสินค้าของมินโซเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเดือนละ สามพัน บาทส่วนเดลิโกนี่จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทซึ่งตอนนี้ก็อาจจะมีโปรโมชั่นนะครับอของเดลิโกนี่จะถูกกว่านะครับในเรื่องของค่าคลังสินค้าแต่ว่าค่าขนส่งนี่พอๆกันครับเท่ากันเนาะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของบริษัทขนส่ง ไว้ทั้งสองอันนะเอาลิงก์เพจเขาเอาไว้ใต้ คลิปนี้เนาะเดี๋ยว อี พี ต่อไปผมจะมาเล่าเรื่อง การขายของที่ลาวว่าเราจะต้อง ดำเนินการยังไงบ้างคืออันดับแรกนี่คือเราจะมีสินค้าแล้วใช่ไหมเรามีสินค้าเราก็ติดต่อผู้ให้บริการคลังสินค้าคือสองเจ้านี้ ติดต่อสองเจ้านี้เลยว่าเราจะเอาของเราไปไว้ที่ไหนเอ่อยังไงนะครับแล้วเขาก็จะให้ที่อยู่ที่หนองคายมาให้เราส่งของไปในการสต็อกสินค้านะครับและเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาสอนวิธีการทำโฆษณาแล้วก็รวมถึง การพูดต่างๆกับคนลาวนะครับว่าเขามีพฤติกรรมอะไรยังไงบ้างเวลาเราซื้อของเนาะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ